สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ大家好วันนี้เราจะสอนในบทที่ 5 และก็ 6 ครับ เรื่องต้าจื้อหลาน ในหนังสือสัมผัสภาษาจีนเล่มที่ 6体验汉语学生用书นักเรียนที่เข้าเรียนกี่คนในที่นี้ครับ ที่อยากจะทำแบบทดสอบหลังเรียนแล้วได้ 10 คะแนนเต็มครับ วันนี้เราอยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฟังบทเรียนที่จะเรียนวันนี้ ในตอนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข How you feel รู้สึกยังไงครับ นักเรียนรู้สึกยังไงว่า รู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้ของตัวเองครับ รู้สึกพึงพอใจกับตัวเองที่เป็นคนเก่งขึ้นทุกๆวันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใครจะสามารถทำแบบทดสอบหลังเรียนได้เต็ม 10 บ้างครับ เรามาเริ่มเรียนกันเลยครับต้าจื้อหลาน Nature นะครับ ต้าแปลว่าใหญ่ครับ จื้อตัวนี้แปลว่าตัวเอง จื้อหลานก็คือธรรมชาติครับ คำศัพท์คำแรกที่เราเรียนคือคำว่าหยิน cloud ให้นักเรียนอ่านตาม ฝึกออกเสียงครับหยิน หยิน cloud ถัดไปครับ เทียน เทียน sky sky ใครมองเห็นพระจันทร์บ้างครับ โอเค เฉา glass เฉา接下来树树 tree 花花 flower flower 柠檬柠檬 lemon lemon ถ้าเป็นมะนาวบ้านเราเราเรียกว่าซวนเฉิง ถ้าเป็นหนิงเหมิงก็จะเป็นเลมอนที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยครับเลมอนเยจือ เยจือ เยจือแปลได้สองอย่างครับหนึ่งคือ coconut milk เราจะใช้คำว่าเยหน่ายเยหน่ายก็ได้ครับเยหน่าย เยจือ น้ำมะพร้าว coconut juice ได้ด้วยครับ เกา เกา tall tall สูงครับ เซียง หอม fragrance เซียง หอม เถียน เถียน sweet sweet เรามาลองดูคำศัพท์แต่ละคำกันครับ วิธีการเขียนแบบขีดครับ หยิน cloud เมฆ ถัดไปครับ คือคำว่าเทียน ที่แปลว่าท้องฟ้า sky เทียน เฉา เฉา ตัวนี้ออกสอบด้วยนะครับ เฉา แปลว่าต้นหญ้าครับ ให้เรานึกถึงกระถาง กระถางครับ แล้วก็มีต้นหญ้าขึ้นมาข้างบนครับ ตั้งอยู่บนโต๊ะตัวหนึ่งครับ ตั้งอยู่บนโต๊ะตัวหนึ่ง เฉา ต้นหญ้าครับ เราจะจำเชื่อมโยงกับคำว่าเฉาก๊วยก็ได้ใช่ไหมครับ ถัดไปครับคือคำว่าชู่ ชู่ แปลว่าต้นไม้ครับ ข้างหน้าเป็นต้นไม้ที่เราเคยเรียนครับ ข้างหลังคือคำว่าตุ้ยที่แปลว่าถูกต้องครับ ถูกต้องก็คือชู่ต้นไม้ครับ ถัดไปครับคือคำว่าฮวา ฮวา ดอกไม้ครับ ฮวา ดอกไม้ ฮวา ดอกไม้ flower ถัดไปครับคือคำว่าหนิงเหมิง หนิงเหมิง ก็คือเลมอน หนิงเหมิง ข้างหน้าเป็นต้นไม้ถูกไหมครับ เพราะว่ามะนาวมาจากต้นไม้ครับหนิงเหมิง เหมิง ข้างหน้าก็เป็นต้นไม้ครับ ข้างบนเป็นหัวอักษรดอกไม้ หนิงเหมิง เลมอน ถัดไปครับคือคำว่าเยจือ น้ำมะพร้าวครับ เยจือ coconut juice ก็มาจากต้นไม้เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็จะมีอักษรตัวนี้อยู่ด้วยครับ เพราะมาจากต้นไม้ เยจือ เยจือ ถัดไปคือคำว่าจือแปลว่าน้ำผลไม้ครับ เราเคยเรียนตอนเทอมที่1ไปแล้วใช่ไหมครับคำว่านี้คือหยดน้ำ3หยด ส่วนนี้ให้เรานึกถึงระดับน้ำที่วางอยู่บนแก้วใบหนึ่ง แล้วก็คิดถึงตรงกลางที่เป็นหลอดปักอยู่ครับ เรียกว่า จือ น้ำผลไม้ครับ เยจือ น้ำมะพร้าว เกา สูง เกา สูง อักษรรูปภาพชัดเจนถูกไหมครับ เป็นรูปตึก2ชั้นสูงขึ้นไปนะครับ เกา สูง เซียง หอม fragrance นะครับ ข้างบนเป็นอักษรของต้นข้าวครับ แล้วก็มีพระอาทิตย์อยู่ข้างล่าง พระอาทิตย์เวลาโดนกับต้นข้าว โดนแสงแดดใช่ไหมครับ ต้นข้าวพอโดนแสงแดดก็จะส่งกลิ่นหอม เซียง หอม เราเคยเรียนคำว่า เซียงฉาง ไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกหอมไหมครับ เซียง หอม เถียน sweet หวาน ไม่รู้ว่านักเรียนจำคำนี้ได้ไหมครับ เถียนมี่มี่ เถียนมี่มี่ ในเพลงเถียนมี่มี่ครับ เถียนแปลว่าหวานครับ เถียน หวาน ถัดไปครับ เวลาเขียนคำอักษรจีนเวลาเขียนนับขีดครับ ให้เขียนทีละขีด จนครบถึงเป็นตัวอักษรครับ เขียนจากบนลงล่างครับ เห็นไหมครับ ขีดที่1 แล้วก็ขีดที่2 แล้วก็ขีดที่3 ขีดที่4ครับ ถึงนี้ครับ เราจะใช้เขียนลำดับขีด ใน ข้อสอบด้วยครับ ถัดไปครับ เรามาลองทำแบบฝึกหัดฝึกอ่านออกเสียงแล้วก็แปลความหมายครับ สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับ จะมีเวลาให้นักเรียนเลือก A หรือว่า B 5 วินาที นักเรียนที่เลือกได้แล้วครับ เราจะมาเฉลยทันทีครับ เพื่อให้เราสามารถจดจำ ประโยคต่างๆได้อย่าง ถูกต้องครับ เริ่มข้อที่1ครับ 5 วินาทีครับ五四三二一时间到ข้อ1ตอบ A หรือ B ครับ答案是 A ครับ White cloud White cloud 白白的云白白的云ดูข้อถัดไปครับ五四三二一时间到คำตอบคือ A Blue sky 蓝蓝的天蓝蓝的天 Blue sky ถัดไปครับ ข้อถัดไปครับ เริ่ม五四三二一时间到答案是คำตอบคือ B tall tree 高高的树高高的树ถัดไปครับ 五四三二一时间到 ได้คำตอบยังครับ 答案是 B green grass 绿绿的草绿绿的草 ข้อนี้มีใครตอบถูกบ้างครับ ขอดูมือหน่อยครับ ยอดเยี่ยม โอเคครับ ถัดไปครับ 五四三二一时间到 ได้คำตอบยังครับ 答案是 A red flower red flower 红红的花 ถัดไปครับ เริ่ม五四三二一时间到答案是 คำตอบคือ A มีใครตอบถูกไหมครับ Fragrant lemon 香香的柠檬 ไหนขอดูมือคนที่ตอบถูกทุกข้อหน่อยครับ Very good 很棒 ถัดไปครับ เรามาดูต่อนะครับ ข้อถัดไปครับ เริ่ม五四三二一时间到 ได้คำตอบยังครับ 答案是 คำตอบคือ A white cloud white cloud โอเค 白白的云 ถัดไปครับ เริ่ม五四三二一时间到答案是 คำตอบคือ A blue sky 蓝蓝的天 接下来ถัดไปครับ五四三二一 คำตอบคือ B tall tree 高高的树 接下来ถัดไปครับ五四三二一时间到 คำตอบคือ答案是 B green grass 绿绿的草 ถัดไปครับ五四三二一时间到答案是 A red flower 红红的花 接下来ถัดไปครับ เริ่ม五四三二一答案是 A Fragrant lemon 香香的柠檬 Fragrant lemon ต่อไปครับ 五四三二一时间到答案是คำตอบคือ A Sweet coconut juice 甜甜的椰汁甜甜的椰汁สำหรับหน้านี้ครับ ขอดูมือคนตอบถูกหมดเลยครับ ทีนี้เราจะมาลองฝึกพูดครับ แต่ก่อนไปฝึกพูดเรามาทบทวนกันเร็วๆแบบ แป๊บหนึ่งนะครับว่าสมองเรารับได้ความจำดีแค่ไหนนะครับอันแรกครับ白白的云ให้อ่านตามไปด้วยนะครับ白白的云 White clouds ต่อไปครับ蓝蓝的天 Blue sky 高高的树 Tall tree 绿绿的草 Green grass 红红的花 Red flower 香香的柠檬 Fragrant lemon 白白的云 White cloud 蓝蓝的天 Blue sky 高高的树 Tall tree 绿绿的草 Green grass 红红的花 Red flower 香香的柠檬 Fragrant lemon 甜甜的椰汁 Sweet coconut juice โอเค หลังจากที่ทบทวนแล้วครับ เราจะมาลองฝึกพูดกันครับ ให้ฝึกพูดกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนก็ได้ครับ跟朋友谈一谈美丽的自然สมมุติว่าคนนี้เป็นคุณพ่อนะครับ椰汁甜吗เราจะตอบว่าอะไรครับ椰汁很甜花香吗花很香，树高吗？树很高。ขอดูมือหน่อยครับ ใครสามารถแปลความหมายได้ถูกต้องบ้างครับ มา เรามาช่วยกันแปลครับ เยจือ น้ำมะพร้าวครับ เถียนมา หวานไหม เยจือเหินมากครับเหินเถียนหวานมาก 花香吗ดอกไม้หอมไหม花很香ดอกไม้หอมมาก树高吗树很高树高吗ต้นไม้สูงไหม树很高ต้นไม้สูงมาก ขอบคุณมากครับ นักเรียนที่เข้าเรียนครับ เรารู้จักแบ่งเวลาเรียนโตขึ้นก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบครับ สำหรับวันนี้ครับ อย่าลืมเข้าไปทำ Google Form แบบฝึกหัดหลังบทเรียนนี้ครับ 谢谢大家，祝你们得到好成绩。ขอให้สามารถทำข้อสอบทำแบบทดสอบได้คะแนนเต็มทุกๆคนเลยครับ แล้วเจอกันในครั้งถัดไป再见。